ปลากินครับผม ขัน หลอกลั่นแล้วนะครับ
ยังไม่วัด ยังไม่วัด
เป็นไซส์ปลาตะเพียนก็ไซส์เกือบโลประมาณ9ขีด ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องน้าทีม Channel นะครับ วันนี้ผมมีโอกาสพามาตกปลายังเป็นบ่อเหมานะครับ เปิดใหม่ได้ประมาณ ได้เปิดประมาณ2อาทิตย์3อาทิตย์นะครับ อันนี้ผมก็รู้จักจากนาวิทย์ก็พามาครับผมวันนี้ผมก็จะลง2คันนะครับ หน้าดินนะครับ เขาเก็บคนละ400 บาทนะครับ400 บาทลงเบ็ดได้2คันก็เท่ากับคันละ200 บาทนะครับผมก็จะลงเป็น หน้าดินนะครับ แล้วก็ เกี่ยว กุ้งบ้างมันหมูบ้างแล้วก็เม็ดโฟมบ้างนะครับก็ เขาให้เริ่มลงเบ็ดที่บ่อนี้7:30นะครับ 7:30ถึงประมาณ4:30หรือว่า5 โมงประมาณเลทประมาณ5 โมงนะครับ มันจะเป็นแบบ บ่อที่แบบ เขาเคยว่าจะทำเป็นร้านอาหาร แต่โควิดมาก่อนก็เลยไม่ได้ทำเป็นร้านอาหาร มันก็เลยจะเป็นตอม่อเยอะครับผมสภาพหมายไปดูสภาพหมายก่อนเลยครับผมก็นี่คือสภาพหมายนะครับบ่อที่เราจะมาตกปลาขึ้นดีนะครับ วันนี้เป็น เขาจะเปิดเสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์หน้าก็ยังเปิดอยู่วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ก็จะมีพวกปลากระพงมีปลาหลายชนิดนะครับปลานิลปลาเดี๋ยวจะซูมให้ดูกันนะ อาจจะเป็นเสาตอม่อนะครับตอม่อจะเยอะมากนะครับ300 ต้นนะครับ มันก็จะมีพวกปลากระพงปลานิลปลายี่สกตะเพียน มีปลาหลายชนิดนะครับ ผมก็บอกไม่ถูกนะครับ ผมก็ มานาวิทย์เคยมาก่อนแล้วนะครับ อาทิตย์ที่แล้วนาวิทย์มาก็ถือว่าได้ปลาเยอะอยู่นะครับ ปลาใหญ่มีแน่นอนครับผม ก็ สภาพหมายนะครับ คนไม่รู้จักนะครับบ่อเพิ่งเปิดน่าจะได้2 อาทิตย์3 อาทิตย์นะครับ เป็นบ่อเหมานะครับรถผมก็จอดอยู่ตรงนั้นนะครับ อยู่หลังมอหัวเฉียวนะครับ เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับ ใครจะมาก็เปิดเสาร์อาทิตย์นะครับ ไม่รู้ว่าจะเปิดอีกกี่อาทิตย์นะครับนะเขาไม่ค่อยว่างปลาขึ้นครับผม สำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้ผมก็จะใช้เป็นชิปผลไม้รวมนะครับ ก็ไม่ได้ผสมให้ดูนะครับ ก็ถ้าเกิดอยากให้ผมผสมให้ดูก็ให้คอมเมนต์ได้ครับผมว่า ผสมชิปผลไม้รวมวิธีผสมยังไงก็คอมเมนต์มานะครับ ก็เผื่อบางคนอาจจะดูผมผสมเหยื่อบ่อยแล้วอาจจะเบื่อครับผมก็เลยไม่ได้ผสมลงคลิปให้ได้รับชมครับผม ก็ผมทำ ผสมไว้ตั้งแต่วันพฤหัสนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ เสาร์ที่18นะครับ เดือนพฤษภาคมครับผม ก็วันนี้มากับนาวิทย์นะครับเดี๋ยวไปดูนาวิทย์ก็จะลงจุดนี้ครับผม ครับครับนาวิทย์ครับผมสวัสดีครับก็จะประมาณนี้นะครับนาวิทย์นั่ง อันนี้ก็จะเป็นกุ้งของเรานะครับ นี่ครับผม หั่นเป็นชิ้นนะครับ ใช้เป็นงานของ คันของค่ายอาชิโน่นะครับ เป็นคัน 8 ฟุตสปาร์ตันโคนขาวนะครับนี่ครับผม เวท6-12นะครับ สายเอ็นใช้เป็นของไทลีน 12 ปอนด์นะครับ รอกหมาป่าโกริล่าเบอร์ 3,000 นะครับ ปลากินเนื้อตัวนี่ ทีมงานมาช่วย นัดสายฝนครับผม เวียนมาตักให้เราเนี่ย แหมอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยกมันสิขาดปาก เฮ้ยเฮ้ยผมค่อยอยากกินว่ะ ตักไม่ได้หรอกเกือบ
นี่นี่นี่
ยัดถุงมาเลย อันนี้เลย
3 ตัวโล 4 ตัวโลตัวนี้
ปลานิล จะตกเป็น ตะกร้อตายสองคันนะครับนะสายฝนนะครับตามมาเล่นด้วยครับผม กระจายกล้องนิดนึงครับผม
เบ็ดบอลมีสองคนนี่
นั่นเดียวกันนี่ กำลังสีลงคันนั้น กำลังสีลงเงียเนี่ย เดี๋ยวบวิทยามันเอาละ เป็นนั่งยังอยู่ฮัน นี่นะครับไส้ปลาตะเพียนครับผม ก็จะ นี่ครับผม โอ้ ก็จะมีแต่ตัวไข่ๆนะครับ นี่นะครับ จะประมาณนี้นะครับอีกคันหนึ่งก็จะใช้เป็นมันหมูกับเม็ดโฟมอีกคันหนึ่งจะใช้เป็นกุ้งกับเม็ดโฟมนะครับดวงเบ็ดเบอร์1นะครับ อีกเบอร์1กับ 0.8 นะครับคู่กันครับผม ปลากินครับผม ขันหลอกลั่นแล้วนะครับ
ยังไม่วัด ยังไม่วัด
ลงมาไหม <laughs> น่ากินอยู่ เดี๋ยวจะทำเอง ไปมา ได้ ปลาคง เป็นยี่สกนะครับ
เฮ้ย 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 ไปแล้ว ของจริง ของจริง ของแท้ โอ้ย
มันตายเปลี่ยนเหยื่ออีหลีตัวนี้เนาะ ปลายัง
อู้หู กินแล่นดีแท้ มันตะเพียนบ่ อู้ มันเริ่มเลย มันเริ่มเลย อู้ ไข่ตัวนี้
อู้ กินมันหมู มันหมู
มาแล้ว
นี่ครับ ไซส์ปลานะครับ ก็จะประมาณไซส์ น่าจะ 6 ขีด 7 ขีดประมาณนี้นะครับ ตะเพียนครับผม ตัวนี้กินมันหมูน้ำแดงนะครับ ไปอยู่ เจ้าหลอกเรา ลาก ตะเพียน เย็นดี
ก็มีแต่ไข่ๆเอา ยังมานำแล้วนะ
ไซส์นี้นะครับ ก็เป็นปลาไข่นะครับ ตะเพียนไข่ครับผม
นั่นปลาอะไรนั่นน่ะ
ตะเพียน
ตัวใหญ่แท้
ไม่รู้
พี่ได้ปลาอะไรอ่ะ ใหญ่มากเลยอ่ะ
ตะเพียนเหมือนกัน
ปลาตะเพียนใหญ่อ่ะ ให้ทำยังไง
เดี๋ยวรอเขา
อ๋อ ไม่ออกอีก ได้พร้อมกัน
ไซส์นี้ครับผม
แล้วเอาไปขายที่ไหนอ่ะ
เพียน ใส่นี้ครับผม
ตัวอ้วนเลยอ่ะ
เปลี่ยนเจ้าของบ่อ ปลากินแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ครับผม นิ่งแล้ว คันขวานะครับ สายมาฝั่งนี้เลย
คืออะไรกินสองอันเหรอ กินสองอันเหรอ
ไม่ คันเดียวนะแต่ปลาวิ่งมาฝั่งนี้นะ
เขาไม่มาหรอกถ้าเขารู้มีปลากระพงเขาบ้าปลากระพงของคนนั้นปล่อยเผือกเขาไม่มาหรอก เขาชอบปลากระพง ตัวจะไปตั้งแต่เมื่อวาน มันดิ้นขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นยี่สกมันไซโลนะครับ ใส่รองเท้า เดี๋ยวมันเหยียบ ตึงมือไหมล่ะ ตึงไหม ตึงก็แสดงว่ามันติดอยู่ ดึงลากหมุนมาเลย ก็ลากมาเรื่อยๆ ผู้หญิงเขาอยากได้ปลาตะเพียนครับผมก็เลยเอาเหยื่อผม ให้นะเขาลองตกดูก็ได้ปลาตะเพียนกับปลานวลจันทร์มาครับผม ก็ มันไม่ได้กินทุกคนนะครับ ก็ใครไม่ได้แล้วก็ตกช่วยอยู่ครับผมโอเคครับผมลุ้นกันยาวๆนะครับ ติดแล้วเนี่ย คันขวานะครับ นี่ครับผม กินแล้วนะครับ ปรับ มุมกล้องก่อนครับผม นี่ครับผมไซส์ปลาตะเพียนนะครับ ก็จะอยู่ที่ไซส์ 7-8 ขีดครับผม แล้วก็ได้ กินทั้งวันนะครับตะเพียนครับผมไซส์นี้นะครับ ไข่นะครับ เดี๋ยวผม ฝั่งนี้จะร่มนะครับเขาให้ตกอยู่ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งที่มีร่มไผ่นะครับร่มไผ่กับต้นมะขามครับผมยาวสุดสายนะครับ นาวิก็จะนั่งอยู่ตรงเสาตอม่อผมก็ลงอยู่ตรงนี้นะครับสองคัน ก็ตะเพียนเอาเรื่องอยู่นะครับตะเพียนตัวใหญ่แล้วก็ กินเรื่อยๆครับผมตะเพียน ประมาณนี้นะครับ ก็มีคนตีเหยื่อปลอมฝั่ง ร้านเจ้าของร้านนะครับ ก็ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 3:20นะครับผมจะกลับประมาณบ่าย 3:30นะครับ ก็วันนี้ชนิดปลาที่ได้ก็จะเป็นพวกปลานิลยี่สกตะเพียนนะครับกระพงก็ขาดไปของนาวิครับผมก็ตัวน่าจะ10โลเป็นตัวเป็น10โลนะครับของนาวิดึงมาแล้วสายเอ็นเอาไม่อยู่ครับไทยดี15 ปอนด์ขาดนะครับ ถ้าเกิดใครอยากมาลองก็ มาตกกระพงได้ครับผม กระพงก็เยอะปลาตะเพียนจะมีตัวใหญ่นะครับก็ก่อนจะไปรับชมผลงานก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าทีม Channel ด้วยนะครับไปดูผลงานเลยครับผม นี่นะครับผลงานรวมวันนี้ก็ได้ ปลาตะเพียนมีแต่ไซส์ใหญ่นะครับดูไซส์ตะเพียนครับผม มีแต่แบบเอเบฟนะครับ นี่ครับผม ก็อยู่มัน30 กว่าโลได้ครับผมเพราะว่าตะเพียนนี่ก็ไซส์เกือบโลแล้วครับผม ปลานะครับ ตะเพียนไซส์ใหญ่ๆนะครับตะเพียนก็ อยู่ นี่ผม แต่ละตัวนะครับ นี่ผม หลักๆจะเป็นตะเพียนไข่เกือบทุกตัวนะครับปลานิลยี่สกได้อยู่1 2 3 4ยี่สกได้แค่4หางครับผมที่เหลือจะเป็นตะเพียนกับปลานิลนะครับ เป็นไซส์ปลาตะเพียนก็ไซส์เกือบโลประมาณ9ขีด ก็ไซส์ประมาณ9ขีดกว่าๆนะครับเกือบกิโลนะครับปลาตะเพียนครับผม ก็จะอยู่ไซส์ประมาณนี้ครับผม รถจะมาจอดอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทางเข้ามาอยู่ตรงประตูนั่นนะครับ ประตูข้างประตูขาวนะครับเข้ามาแล้วก็เลี้ยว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  มาจอดอยู่ตรงนี้นะครับ หรือจะถอยเข้าไปตรงกอไผ่ก็ได้นะครับ ถอยยาวเข้าไปนู่นก็ได้ครับผม บ่อประมาณนี้นะครับ คนไม่ค่อยรู้จักนะครับ จะขึ้นหน้าเพจเจ้าของบ่อให้นะครับนะเขาเปิดเสาร์อาทิตย์นะครับ บางเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้เปิดนะครับ ไม่ได้เปิดตลอด ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เวลาหมดหมดเวลาผมกับนาวิทย์ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ